ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหมด ต้อง
ตามแถลงการณ์ สำนักพระราชวัง เมื่อ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปประทับรักษา พระอาการประชวร ณ โรงพยาบาลศิริราช ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามที่สำนักพระราชวัง ได้แถลงให้ทราบเป็นระยะแล้วนั้น แม้คณะแพทย์ ได้ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถ แต่พระอาการประชวร หาคลายไม่ ได้ทรุดหนักลงตามลำดับ จนถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลศิริราช ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ แปดสิบเก้า ทรงครองราชสมบัติได้ เจ็ดสิบ ปี ปวงข้าพระพุทธเจ้า น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีต่อปวงข้าพระพุทธเจ้า ประชาชนคนไทย และแผ่นดินไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ภูมิใจ ที่เกิดเป็นคนไทย ภายใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ ผู้ทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยความรัก ความเมตตา ความเสียสละ ต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอตั้งจิตสืบสาน พระราชปณิธานของพระองค์ จะปฏิบัติตนเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ และของประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน ดำรงชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา และตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายอาลัย ขอดวงพระวิญญาณพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย งามสง่า พระบรมฉายาลักษณ์ ทุกคนประจักษ์ ในพระการุณ อันยิ่งใหญ่ พระทรงรัก และทรงห่วงใย ปวงข้าของไทยต่างซาบซึ้งใน พระเมตตา เทิดไว้เหนือเกล้า ด้วยใจที่จงรัก พร้อมสมัคร ตามรอยที่พ่อสอนไว้ คือเสียสละ อดทนเพื่อปวงชนไทย เราภาคภูมิใจ น้อมนำเอาไว้เหนือวิญญาณ นามนี้ทรงพระราชทาน โรงพยาบาล กับงานอันสูงค่า ภูมิพล อดุลยเดชเพื่อชาวประชา เหล่าชาวฟ้าขอปฏิญญาเทิดราชัน ขอมุ่งมั่น สรรสร้างแต่ความดี ปลูกสามัคคี เอาไว้ในจิตมั่น รวมหัวใจ เป็นหนึ่งเดียว กลมเกลียวกัน เชิดจรรยาบรรณ เหล่าแพทย์ชาวฟ้า คู่ทัพบาไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลอากาศโทอนุจิตตินันท์เจ้ากรมแพทย์ฐานอากาศ ข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างกรมแพทย์ฐานอากาศ
ขอเชิญบทประพันธ์ของคุณจิรนันท์ พิมพ์ปรีชา ซึ่งได้ประพันธ์ไว้เมื่อ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ความดังนี้ ทุกหัวอกพสกไทยไหวผวา ทั้งแผ่นดินรินน้ำตา ฟ้าร่ำไห้ แดดร้อนร้อนทินกร จะลาไกล รวดร้าวใจ ราววูบดับ กับระวี เจ็ดสิบปีครองหทัยครองใจราษฎร์ เจ็ดสิบปีมิ่งขวัญชาติราชธรรมนำสุขศรี จารึกไว้ใต้ร่มฟ้าพระบารมี ว่าวันนี้ทุกรวมไทยเป็นใจเดียว ต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมใจกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบเก้า วินาที เพื่อถวายอาลัยขอดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสู่สวรรคาลัย
หมดต้องพัก
ก็ขอบคุณทุกๆคนครับ อยากให้พวกเราทำดีถวายพระองค์ท่านตลอดไปครับ